มาแล้วจ้า เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรามาดูเรือรอบที่สองกับรอบรองชนะเลิศมาดูซิว่าหงษ์เหิรฟ้าเป็นเทพธิดาจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่อยู่ลงน้ำสีแดงไปแข่งไปสับเปิดศึกว่าเจอกับคำฝ้ายหัวเมืองพี่น้องจากจังหวัดศรีเกษห้ำหันกันมาชนิดที่ว่าตัดตกตัดใจกันเลยทีเดียวใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้แล้วไปชิงอันดับที่3ว่าแล้วก็ช่วงยาวสาวดีบทที่ถึงจากกระชากแรงแสงมาโอ้กีโสตีหงษ์เหิรฟ้าคำฝ้ายหัวเมืองใครจะไปใครจะอยู่เลยจ้า เอาละครับท่านผู้ชมเราจับตาดูไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยเพราะว่าตอนนี้มองไม่เห็นตอนนี้ใส่แล้วมันก็โคจริงตอนนี้ต้องพูดต้องคุยว่าขอบไฟมันเป็นมาตอนนี้หงเหินฟ้าเบียดจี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 โคจีจีหัวแต่หัวแต่ต่อท้ายต่างคนต่างเบียดต่างคนจะไปหงเหินฟ้าจะไม่หงเหินฟ้าจะไม่ตอนนี้ขับไฟหัวเมืองเบียดมาโคจีจีจีโอ้โหตอนนี้โผล่หัว มาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วหัวเมืองกำลังจะเสมอกันแล้วว่ายังไงครับคนไงหัวเมืองไปไปหัวเรือตาทีเดียวของไปหัวเมืองชักขึ้นมาไม่ธรรมดา ว่ายังไงหงเหินฟ้าหงเหินฟ้าพยายามจะบีบขึ้นมาแต่ก็ไม่ไหว ว่าไงคำไฟทำได้จริงขยับขยี้หนีกันมาว่าไงคำไฟคำไฟคำไฟหัวเมืองบีบขึ้นมาบีบขึ้นมาจะทันหรือไม่เอาละครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ เรือเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับติดตามประกาศผลการแข่งขันเรือรอบสองรอบรองชนะเลิศเที่ยวแรก หงษ์เหิรฟ้าร่องน้ำสีแดงพบกับเรือคำฝ้ายหัวเมืองครับไอ้ร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับ กรรมการเส้นชัยครับ ยกธงร่องน้ำ สีน้ำเงิน